หมูป้าป่ะเนี่ยขาดำขาดำเป็นหมูป้าป่ะเนี่ยคืออีเดไม่น้ว่าหมาูแาบปะนกัเนเช็ดน้ำกันนีเดนี่แมนี่เพื่อเช็ด

อย่าไปนะเฮ้โอละนิดมันบ่พากอ่ะเพิ่นเหมือนปู่จาน